สิบห้าค่ำเดือนสาดส่อง น้ำนองจึงสองฝั่งโขงเสียงพิณแคนของกลองตุ้มโมงเบิ่งโค้งเรือไฟลงมาเหมือนนาวาแห่ไฟสวรรค์ใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญเด่นดวง สองเฮาเดินเที่ยวด้วยกัน ไทยบ้านตุ้มโฮมเฮ บ่าวสาวผู้หมายเป็นแฟนเกี่ยวแขนกันเพลินเดินควงฮักซึ้งสวงเฮาสองปองใจ ต่อหน้าไฟ ล่องไหล ตาม เรือไฟไหลลงไหล ล่อง แต่ใจบ่ล่องบ่ไหล ลำโขงไหลลงลงใต้แต่สองใจก็ย้อนขึ้นเหนือ เรือไฟเติมไฟให้ฮักเป็นแห่งผลักฮักเขาสมใจ เป็นแห่งผลัก ให้ฮักเขาสม ใจ สิบห้าค่ำเดือนสาดส่อง ใจน้องท่องไว้บ่ว่า มือฮักมือรอมือหวัง มือนั่งเมืองไหลเรือไฟ ทุกปีคอยอายเตรียมฝันฮักยืนนานผู้สาวฝั่งโขง เรือไฟไหลลงไหล ล่อง แต่ใจบ่ล่องบ่ไหล ลำโขงไหลลงลงใต้ แต่สองใจก็ย้อนขึ้นเหนือ เรือไฟเติมไฟให้ฮักเป็นแห่งผลักฮักเขาสมใจ เป็นแห่งผลัก ให้ฮักเขาสมใจ สิบห้าค่ำเดือนสาดส่อง ใจน้องท่องไว้บ่ว่า มือฮักมือรอมือหวัง มือนั่งเมืองไหลเรือไฟ ทุกปีคอยอายเต เติมฝันฮักยืนนานผู้สาวฝั่งโขงทุกปีคอยอายเติมฝันฮักยืนนานผู้สาว ฝั่งโขง
ได้รวมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้อุ่นใจพวกเราบุกดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้า มารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนศรัทธา
เป็นบุญเก่า ให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย อย่าไปบังคับเอา
ขอขอบคุณเรื่องทำบุญมาแทนถ้อยวาจาเจ้าข้าพร้อมเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ ขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
เป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย อย่าไปบังคับเอา
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเรา ขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ ขอจงเพิ่มทวี ให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมีรอบที่ สามสิบแปด นะ <laughs> ไหนๆแต่งหน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีรอบต่อไปแน่นอนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะแนะนำก่อนว่าทางด้านเรือไฟทททค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ได้แล่นผ่านบริเวณตลาดตุ้มโฮมของเรานะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังมีอีกหนึ่งลำนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ท่านสามารถเข้ามาจับจองนะคะ เก้าอี้โต๊ะที่นั่งได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่าย ขอเพียงแค่อย่าลืมนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดแห่งนี้ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าตลาดนี้อย่างที่ท่านนายกบอกว่าเป็นของทุกคนนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของนครพนม รวมไปถึงค่ะการสร้างรายได้นะคะของพ่อค้าแม่ค้า ที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ทุกบูธทุกซุ้มเป็นคนนครพนมนะ วันนี้เราสนับสนุนนะคะเมืองนครพนมไปด้วยกัน เพื่อให้มีงานดีๆค่ะ ต่อยอดกิจกรรมนะคะ รวมถึงความม่วนความซื่นไปพร้อมๆกันนั่นเอง